บิ๊กพาเลทแล้วพี่
Big Palette กับ Root Palette
ครับ
แตกต่างกันยังไง
ครับ
ค่ะ มาดูกันนะคะ อันนี้เรามาดูลักษณะสายพันธุ์ก่อน
ชื่อเหมือนกัน
อ่า Root
คล้ายๆกันเนาะ
Root กับ Big นะคะ Root กับ
ครับ
Big เนี่ยค่ะ Big Palette Big ก็จะออกลูกลักษณะลูกใหญ่ อ่าดูดูดูนี่อย่างนี้เทียบชัดเจนเลย
มันกลม
อันนี้เหมือน อันนี้จะไม่ได้พุนนะ อันนี้ยืดมาปกตินะคะ
ครับ
ไม่ได้พุนนะ อันนี้ Big Palette นี่ Big Palette
มันจะลูกเลื่อมๆเนาะพี่เนาะ
เลื่อมๆแล้วมันใหญ่ฝกัน มันใหญ่ฝกันนะคะนี่
อ๋อ
Root
รูทจะลูกเล็ก
อ่า Root จะลูกเล็กมีกลิ่นลักษณะกิ่งมันจะหอมกว่า Big Palette แต่ Big Palette จะลูกใหญ่ ลักษณะคือไร้เม็ดเหมือนกัน
โอ้
สีใกล้เคียงกัน
ครับ
ในความสวยนะคะ สีใกล้เคียงกันนี่นี่ดู
ครับ
มันก็จะออกสีเหลืองเหลืองทองเหมือนกันเลยนี่
มันสว่างแล้วพี่เนาะ ดูสีมันสว่างพูดแล้วกระโดด
ใช่ นี่ Root
รูท
นี่ Big
โอ้ใกล้เคียงกันมาก
อืมโห Root กระดก Root ก็อยากออกเหมือนกัน
เนาะ
ดู
นู่นนู่น
ดูช่อ
ใหญ่มากครับ
ธรรมดานะ ช่อใหญ่นะฮะ
ครับ
ช่อใหญ่เทียบเทียบกับกรรไกรนะ
โอ้ ใหญ่มากครับ พี่
Root Root นะ Root นะโอ้มันนี่เขียวเขียวอีอยู่เลยนี่มันนี่เขียว
รูท อืม มันนี่เคียว อ๋อ ที่ของข้าง
มันนี่เขียวมันนี่เขียวเขียวอีอยู่
ครับ
ดูบิดู Big นะ Big ก็สีสวยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นสีออกเหลืองทองเหมือนกัน
อืม ครับ แล้วเป็นสายพันธุ์ที่เขานิยมทานมากไหมครับ
เฮ้ยออกง่ายนะ ถือว่าออกง่ายนะ
ออกง่าย
ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
ขอดูลำต้นชัด
น้ำต้นนี้
ๆเนี่ย
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะเออพอดีน้องเขามาติดแถบผิดนิดนึง
นิดเดียว ครับ
จ้ะนะคะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็น
อืม
Big อันนี้เป็น Root
อันนี้เป็นรูท
ใช่
ปลูกในรูปแบบของหนึ่งเสา
สี่ต้น
สี่ต้น
หนึ่งเสาสี่ต้น
หนึ่งเสาสี่ต้น
<laughs>
มันถึงใจจริงๆแล้วพี่เนาะ
อืม
ระยะเวลาแค่ไม่ถึงปี
เออสายสายพันธุ์อยู่ข้างหน้าคงเป็นสายพันธุ์ที่จะทำไวน์
มัน มีอีกแล้วพี่
นั่นนะ <laughs> มันจะออกเขียวเดี๋ยวมันจะดำเข้มแล้วถึงจะไปทำไวน์พวกนี้ลักษณะพวกนี้องุ่นพวกนี้มันจะหอม
ครับผม
หอมโดยสายพันธุ์ของเขา
ผมสามารถกินได้รวมกันไปหมดเลย
อืม วิ่งงงเลยนี่ยังไงใกล้เคียง
ครับใกล้เคียงกันมาก
อืม Big กับ
รูทพาเลตกับบิ๊กพา
Root
เลต
Big Palette
แต่เป็นสายพันธุ์ที่ทานผลสดแล้วออกง่าย
อร่อย
อร่อย
ถามว่าออกง่ายไหมก็มันก็ไม่ได้ว่าออกยากจนแบบว่าเราทำไม่ได้นะมันก็ออกได้อยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ ลูกค้าชอบมากตัดเองนี่
เนาะ
อืม
มันไฮโซนะผมว่านะ
โอ้โหดูภาพรวมสวยมาก
มันเริ่มเรื่อง ภาพรวมสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์อ๋อนี่มันเขียวกำลังจะเปลี่ยนสีนะคะ มันแน่นแล้วจากวันนั้นเราก็ยังไม่ค่อยได้พุนอยู่ดีแหละ
ครับ
ค่ะ
ได้หลายได้หลายงานได้หลายคนไม่เคยเห็นมาริเคียวที่มันจะ
<laughs> มันนี่เขียวมันนี่เขียว
ผู้ชอบมันสวยมากครับมีมันเคียว
มันนี่เขียวมันนี่เขียว แต่รอบนี้ไม่ลูกไม่ยาวนะลูกไม่ค่อยยาวนะคะ
ครับ
ทุกทีมันจะยาวมากกว่านี้นะ
อื ม
มานิเคียว
ช่อครึ่งโลได้แล้วก็เป็นไฮโซเวลาใส่ตะกร้า
อืม แล้ว
เอาไปฝาก
Beauty Secret มาดู Beauty
ไม่ใช่แบกโอปอเหรอพี่
Beauty
เฮ้ย องุ่นอะไรอีกนี่ทำไมใหญ่จังนี่โอ้
Beauty นะคะ Beauty นะคะ
คุณพี่มันเป็นก้อนกันเลยอะองุ่นอะไร
มันเป็นก้อนเออ
มันมีปีกมีอะไร
จับไม่ได้แล้วตอนนี้มันก้อนหมดแล้ว
มันแน่นแล้ว
อ่า แล้วทีนี้สายพันธุ์องุ่นนะคะ องุ่นมีดแรกนะคะ เราต้องช่วยทุกอย่างเลย บางคนจะไม่เข้าใจนะคะ
ครับ
อย่างนี้ต้องรีบช่วยด่วนเลยนะคะ เราต้องรีบเอาเชือกนะคะ โยงที่ที่ที่ก้านเลยที่ก้านช่อเลยนะคะเพื่อจะโยงช่วยนะคะ
ครับ
ไม่งั้นลมพัดหลุดแน่นอนเลยค่ะหักแน่นอนหลุดแน่นอนเลยนะคะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้เราต้องรีบช่วยด่วน นะคะ
ผมไม่น่าเชื่อว่านี่คือองุ่นพวงเดียว
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งช่วยก่อนอืม
ลูกเล็กแต่พวงใหญ่มาก
ช่วยนิดนึง
แต่ การช่วยนี่ก็คือผูกผูกใกล้ๆกับ
อุ้ยมันหนักมาก โยงด้วยต้องรีบโยงโยงโยงช่วยทุกอย่างโยงกิ่งโยงก้านโยงช่วยหมดเลย
โยง ครับ
โยงเพื่อเพื่อไม่ให้เขาพับอ่ะเขาเขาพับปุ๊บท่อน้ำเลี้ยงเขาจะเสียทันที
ครับพี่ปุ้ย
เอายังไงเราเราโยงประคองไปนิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะสุกได้แล้ว เนาะ อีกนิดเดียวช่วยกัน
อันนี้สายพันธุ์อุ้มบุ้มใหญ่ๆนี่มันคือสายพันธุ์อะไรนะครับพี่
<laughs> Beauty Secret
บิวตี้
มีมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบมาก Beauty เอาไปทำน้ำ
อืม
แต่ส่วนมากจะเป็นภาคเหนือนะคะ ที่เขาใช้เขาปลูกกันนะคะ
ครับ
Beauty นะคะ
แล้วทานผลสดได้อย่างนี้แหละพี่
ต้นต้นไม่ใหญ่นะต้นไม่ใหญ่มากเลยเนี่ย
ต้นเล็กมากเพราะว่าต้นยังไม่ถึงปี
แล้วแล้วโอ้โหช่อเบลอเบล่างั้นเลยนะคะ
มันมันใหญ่มากครับ
อืมเนี่ยเนี่ยต้นของเขาเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
บิวตี้
Beauty
มีสายพันธุ์
ขายแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปลูกเยอะเราก็ไม่ได้ปลูกเพื่อไปให้แนะนำแล้วแต่ลูกค้าสำหรับบางคนที่เขาชอบ
มี ผมชอบนะมันสวย
ชอบแล้วคือสั่งเอาไปปลูก
อืม
อืมแต่ว่าหน้าสวนเราไม่ค่อยได้ชำขายแล้วค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็น
เพราะเราคิดว่าภาคเหนือจะได้ดีแต่ภาคอีสานเราอ่ะ
ครับ
ก็มันจะเป็นเล็กๆเล็กๆดำๆอ่ะหนู
ครับ อืม
อืมตาลายเลยถ้าถ้าจะพุนเนี่ยตาลายเลย
ตาลายเลย เพราะว่าแต่ว่าช่อใหญ่ผมชอบความที่เขาช่อใหญ่หนา
อืม บิวตี้ อุ้ยโอ้โหแลมโบช่อนั้นเดี๋ยวมาดูก่อน
บิวตี้
แลมโบแลมโบ
เพราะนี่แหละยังไม่นานครับ
<laughs> เฮ้ยองุ่นสาว
นี่มันเป็นตอป่าใช่ไหมพี่ที่เขาว่าขึ้นมาเนี่ย
ใช่นี่ไงบางคนไปเลี้ยงตอป่าไอ้อย่างพี่เนี่ย ตอนเนี้ยนี่นี่คือมันขึ้นมาได้นะคะมันแซมข้างล่างมา
ครับต่อให้เราจะตัด
แล้วทำ แล้วทำไมเราไม่ตัดล่ะเราทำไมเราไม่ตัดล่ะคือตอนนี้พี่จะเปลี่ยนพี่จะมาเปลี่ยนข้างบนเลยพี่จะมาเปลี่ยนข้างบนเลยพี่จะมาเปลี่ยนแถวนี้เลยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสายพันธุ์แทรกเข้าไปเลย
ครับ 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 มันจะ
เพื่อจะเราจะไปเอาตาสายพันธุ์อื่นมาฝากไว้
ครับ
เพื่อเราจะเอาตาเขาอะเอาตาเขาอะไปไปติดอะค่ะ สมมติเราได้สายพันธุ์ใหม่มาเราได้แค่ตามาซอกข้อเดียวเนี่ยเราก็ใส่เลยรีบใส่เลย รีบใส่เลย
อืมแต่ถ้าเราปล่อยไว้ ถ้าเราสมมติว่าเราจะปล่อยไว้เลี้ยงให้เขาเติบโตนี่เขาจะเป็นลูกไหม
ไม่เป็น มันจะเป็นโอ้โหช่อเท่าขี้ตาจี๊ดเดียวมันมันไม่ใช่แล้วค่ะ มันไม่ได้แล้วค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราเสียบพันธุ์ใหม่ใส่เลย
ครับ
ค่ะ ถามว่ามันแตกได้ไหมจากสายพันธุ์ที่จริงมันอยู่ ต้นจริงเราก็มีอยู่แล้วนะ ต้นจริงอะค่ะ แต่ว่าต้นจริงเราตอนนี้มันเป็นอาจจะมันด้อยนิดนึงอะค่ะ มันออก
แลมโบ
มันออกมานะคะ มันไม่แข็งแรงตอป่ามันเลยพุ่งซ้ำขึ้นขึ้นมาเลย
ครับผม
ตอป่าดันพุ่งซ้ำขึ้นมา แต่นี่เราจะมาเปลี่ยนยอด ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะ เราจะมาเปลี่ยนในแถวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน
เราก็เลยไม่ตัดทิ้ง
ยังไม่ตัดทิ้ง เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสายพันธุ์
ครับ
ตอป่าเรามีอยู่แล้ว นะคะ
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงไว้เพื่อให้เขาเติบโตนี่เขาก็ไม่ให้ลูกไม่ให้ผลผลิต
ไม่ให้ลูกนะคะ ไม่ให้ลูกนะคะ อันนี้แรมโบ
แลมโอ้แลมโบนี่ผมมีหน้าเหรอที่เมื่อกี้พี่เขามาหากิ่งอะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันสวยจริง
แรมโบมันออกง่าย
มันไร้เมล็ดไหมครับพี่ปุ้ย
มีเม็ดค่ะ
มีเม็ดแต่ว่าลูก
เนื้อมันจะแน่น
ใหญ่ๆเนาะ
เนื้อมันจะแน่น
อืม
แรมโบนี่จะออกสายยาวๆยันยาน
ครับผม
ช่อมันจะเป็นยันยานลักษณะยันยาน เนี่ยแรมโบ
เนี่ยแลมโบเล่นเล่นเล่นสีสวยมากเลย
นะคะ แรมโบ
ครับผม
เนี่ยแรมโบต้นนี้
แสดงว่าแลมโบก็เป็นสายโตเร็วสิพี่ข้างบนนี่กิ่งใหญ่มากเลย เออจากที่
<laughs> ก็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 เร็วอยู่
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็แซมแซม มาแบบแซมแซมโอ้
มาแบบแซม
ดู
เนาะ
<laughs> ปลูกปลูกเพื่อเอาตาสายพันธุ์มานิเคียวก็อื้อหือแข่งมาเลย
ครับ
แข่งมากับ
มานีเกียว
เออ
เยอะแยะไปหมดหลายสายพันธุ์
มานิเคียว เออ แข่งมากับ เอส สี่สิบแปด เหมือนกัน ไม่ยอมแพ้กันเลย ดู
โอ้โหตัวนี้เอียดเหรอพี่
อ่า อันนี้ เอส อันนี้มานิเคียว
มานีเกียว
ใช่ อันนี้ ก็ดีเอาพอดีเอาสายพันธุ์ทำไวน์มาแปะไว้ต้นหนึ่งตรงนี้
ครับ
ค่ะ
พอได้ศึกษา
ต้นสองต้น ใช่ มาติดไว้เพื่อเพื่อจะลองทำไวน์เองด้วย
ครับ
เพื่อจะเอามาทำไวน์เองด้วย
ในอนาคตเราอาจจะมีไวน์ของไร่เจริญทรัพย์
ไวน์ส่วนตัวของเรา
ใช่ไหมชิม
เนี่ยค่ะ เนี่ยสายพันธุ์ทำไวน์ มันจะเขียวเข้ม รูทก็ออกจากเป็นออกเหลืองๆละ อมเหลืองละ
ครับ
อ่า สีที่เป็นสีออกสีแดงๆตัดกันนี่ก็
ชมพูสวยๆนี่
ละเลื่อละเลื่อแล้ว
เริ่มจะออกแดงแล้ว
ใบโคนัว
โอ้
ใบโคนัวนี่สวยนะ
สวยมากครับ
อืม สีสวยอยู่
ครับแล้วมันตัดสีกับเพื่อนเพื่อนนี่สีเขียวตัวนี้สีชมพูแล้วเลือด
<laughs> เออ สีชมพูละเลื่อละเลื่อ
ครับอืม
อันนี้ไว้มะละกา
สี่สิบแปดแล้วก็ไว้มะละกานะ
ไว้มะละกา
โรงเรือนเดียวนะครับหลายสายพันธุ์มากๆ
ไว้มะละกา โอ้มาดูมิกไนท์ค่ะ
ครับ
มิกไนท์ มิกไนท์นี่เป็นองุ่นที่สุกไวมาก เผลอแป๊บเดียวก็สุกแล้วอะ เขาเรียกว่าองุ่นเก้าสิบวันหวาน
โอ้ มิกไนท์
มิกไนท์
เป็นสายพันธุ์ปลูกง่ายไหมพี่ปุ้ย
ปลูกง่าย ก็ถือว่าปลูกง่ายอยู่ค่ะ
ครับ มิกไนท์
มิกไนท์ เนี่ยต้นเขา
โอ้แต่ต้นไม่ใหญ่ ต้นเล็ก
ต้นไม่ใหญ่ออกแทบทุกกิ่ง
ครับ
เนี่ยดูสิ
อืม
เนี่ยกิ่งพาดมาเนี่ยปุ๊บตัดจึ๊บออกมาเลยสามยอดมีแต่มีแต่ดอกแบบมีแต่ลูกอ่ะ
ครับ มีแต่ลูก
ใช่ค่ะเห็นไหมคะเราเราไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงไปยาวๆเพื่อเราตัดแต่งนะคะ
ครับ
เนี่ยแค่มาแค่เนี้ยปุ๊บก็เอาได้แล้ว เนี่ยก็
แค่ไม่กี่ข้อเองนะครับพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะเนี่ยกิ่งมันเนี่ยต้นมันเนี่ยเนี่ย มาเนี่ย เนี่ยต้นเดียว
ครับ
ต้นเดียวมีดแรกต้นนิดเดียวไม่ใช่ว่าต้นใหญ่ปลูกแซมทีหลังเองเนี่ยต้นนิดเดียว
แต่ขึ้นทันเพื่อนเนาะ
สุกเร็วด้วยสุกก่อนเขาเลย
สุกเร็วด้วยและสุกก่อนเพื่อน
ไร้เมล็ดลูกแข็ง
ครับ
เนื้อนี่กรอบแบบเป็นลูกกระสุนนะสายพันธุ์ลูกกระสุนอะ
อืม
ที่ว่าไปยิงนกได้เนี่ย <laughs> สายพันธุ์ลูกกระสุนโอ้โหแล้วดู
ลูกกระสุน
วิเลต
นี่แหละครับ คือ โหแนะนำสาย
นี่แหละมันเป็นเสน่ห์ขององุ่นแต่เราก็ไม่ได้แนะนำนะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าต้องเอาไปรวมรวมมิตรกันเองแล้วกันนะคะ
ครับผม
เนี่ยอย่างสมมุติว่าเป็นสายพันธุ์ อ่าไบโคนัว
ครับ
ค่ะผสมกันกับอ่ามิกไนท์
ครับ
น่ะได้ละวิเลตได้ รูทพเลตได้
ครับ
บิ๊กพเลตได้โอ้โหไล่เรียงกันเพราะว่ามันจะใกล้สุกสุกพร้อมๆพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วมันจะสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะอันนี้สุกแล้วมันจะออกเป็นสีแบบชมพูชมพูแดงแดงอมแดงแดงนะคะ เวลามันสุกค่ะมันจะเริ่มเริ่มเริ่มสีละเลื่อนะเนี่ยเริ่มละเลื่อ
ครับ สามารถเข้ามาชมแปลงได้แบบไม่เบื่อ ถ้าเกิดว่าปลูกไว้ในสายคอนเทนต์
<laughs> หลายสีสันคือเข้าร่องเดียวแล้วค่ะได้ได้แทบแบบหลายหลายสายพันธุ์เลยอ่ะ เนี่ย
คนอาจจะบอกว่าอยู่ไหนตรงตรงแปลงนี้เกือบสุดท้ายนะครับ
อยู่ข้างในข้างในลึกๆอยู่ข้างในลึกๆไบโคนัว
ข้างในข้างใน ครับของไร่เจริญทรัพย์
ไบโคนัวก็สวยอยู่ค่ะ
นี่หลายสายพันธุ์มาก
กำลังเข้าสีเลย
ครับกำลังเข้าสีอีกนานไหมครับพี่จะได้ปล่อยให้มาตัดแปลงนี้ได้
อืม ตรงนี้เหรอคะ
ครับ
เมษา กลางเดือน
เมษามาเที่ยว
กลางเดือนเมษานี่คงจะหวานแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มเป็นสายพันธุ์พวกที่ว่ามันสุกก่อนเนี่ยเราเราจะเริ่มตัดได้
ครับ
เมษา
เมษาเจอกันแน่นอนครับสำหรับแปลงนี้
อืม ใช่
เยอะจริงนะนี่นี่คือแปลงเดียว
โอ้ดูดูดูแม่มดแม่มดก็โอ้โหกำลังสีสันเลยค่ะ แม่มด
โอ้เยอะมากเลยหลายสายพันธุ์
แม่มดกำลังสวยเลย
ดูนี่แม่มดเริ่มจะยุ่งไปโอ้เริ่มมีสีแล้ว
เริ่มมีสีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวถ้าเราใกล้ๆจะให้ตัดเราเดี๋ยวจะฉีกล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะเราถึงจะให้ลูกค้าเข้ามาตัดได้เนาะเนี่ยค่ะสีกำลังเปลี่ยนนะคะสีกำลังเปลี่ยนนะคะ
ครับ แม่มดว่ายากแล้วนะครับมาเจอตรงนี้มีแต่พวงใหญ่ๆ
<laughs> นี่ นี่ มานิเคียวข้างหลัง
ครับ
ลองถัดไปนิดนึงนั่นดูมานิเคียว
โอ้โห
มานิเคียวก็ดูดีนะ
เป็นหยดน้ำเลยนะพี่เนาะเป็นพวงหยดน้ำที่สวยมาก
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเปลี่ยนสีสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีจะสวยมากเลย นั่นกำลังสวย
ครับ
คือเข้าร่องเดียวได้รูปเพียบเลยนะคะเมมเต็มเมมเต็ม
สายคอนเทนต์อย่าพลาดนะครับ
อืม
ไร่เจริญทรัพย์ที่ด้านใน แปลงโอ้
คานิวาน
อะไรจะเยอะขนาดนี้ เยอะมาก โตได้เยอะมาก
ไบโคนัว
ครับ
คานิวาน
ฝั่งนู้นสวยไอ้ตัว
อ้าว แลมโบ แลมโบ
และอืมนี่เมื่อกี้ที่เราเห็นไม่ชัดเพราะว่าเขารวมกันอยู่เยอะนี่เขามาอยู่เฉพาะของเขา
อืม
เนี่ยพวกนี้แล้วโบนี่เกือบศอกได้นะครับเกือบไม้บรรทัดนะครับ
อืม นี่เห็นไหมดูหู สวย อันนี้
ครับ
นิ้วมือแม่มด ใครที่อยากปลูกเนาะบางคนเขาบอกว่าเขาอยากปลูกอ่ะเขาปลูกกินเองอ่ะเขาอยากปลูกอ่ะถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะ
ครับ
นิ้วมือแม่มดเนี่ยสวยงามนะคะ ขั้วใหญ่ลูกสวยอยู่นะคะ อันนี้มีดแรกเขาเนาะอาจจะลูกมันจะออกเรียวๆไม่ใหญ่ไม่อ้วนมาก มีดแรกนะมีดแรก
มีดแรก
มีดแรก
ฤดูกาลแรกนะครับยังไม่ถึงเดือนพฤษภาก็ยังไม่ถึงปีนะครับ
เออ ใช่เพราะเราปลูกเดือนพฤษภา
ถึงเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะแล้วเราจะตัดเดือนเมษา ใช่ไหมคะก็ประมาณนั้นแหละประมาณเกือบปีอะขวบหนึ่งของมันอะที่เราปลูกอะค่ะ
ถ้าจะตัดได้ก็ประมาณขวบหนึ่ง
ใช่ค่ะก่อนต้นที่เราจะฝังปุ๊บเนี่ยเราเขียนเลยเขียนวันที่เลยเราจำไว้เลยว่าเดือนนี้เดือนนี้วันที่นี้ปุ๊บแล้วเราก็คือเรารู้เลยว่ายังไม่ถึงไม่ถึงปีอะครบขวบอะเราจะได้ตัดองุ่นแล้วอะเร็วนะคะเร็ว
เร็วมากครับ
ค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะ
โอ้ชัดเจนมาก
โอ้โหนี่นิ้วมือแม่มดสวย
มุมนี้ ครับ ยิ่งเรามาอัปเดตรอบนี้คนละเรื่องเลยกับรอบที่แล้ว
แรมโบ สีสันขึ้นแล้วละดูภาพรวมค่ะฉายลงไปดูภาพรวมค่ะ
ครับ ครับ โอ้ยมีแต่ลูกกระบุญ
อืมแน่นตึ๊บ
นั่นคือของแท้นะครับปลูกสี่ต้นต่อหนึ่งเสานะครับ
สี่ต้นหนึ่งเสาเร็วมาก
เร็วมากถ้าใครสนใจว่ามีกี่สายพันธุ์ก็ดูคลิปนี้ให้จบก็จะได้รู้ว่าที่นี่มีกี่สายพันธุ์ลองไปปลูกแบบของเราดูเนาะ
โอ้โห จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเราไปจับคู่เอาเราไปจับคู่เอา
ครับ
ว่าเราจะเอาร่องนี้ผสมกันนี้หรือเราจะปลูกเดี่ยวๆเลยก็ได้ที่ว่ามันสุกไล่เลี่ยกันและพร้อมๆกันนะคะ
อืม
ค่ะ ร่องนู้นก็ไม่ธรรมดานิ้วมือแม่มด
ธรรมดาทั้งนั้นนะครับสวยงามมาก
<laughs> กำลังเปลี่ยนสีเลยเต็มเลยร่องนู้น นี่ค่ะลองเดินลองเดินลองเดินข้ามมาดู พัน